เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ป่าต้นน้ำนะครับ ก็จะมีเสียงธรรมชาติครับ ธรรมชาติจริงๆ คือไม่ใช่เขียวอย่างเดียวนะครับ เนี่ย อย่างเสียงตอนนี้คือเสียงชะนี เสียงชะนีไม่พอครับ ให้ฟังดีก็จะเสียงแมลง จิ้งหรีด จักจั่นเลยครับ เต็มไปหมดเลย คือมันต่างจากตรงข้างหน้าเขื่อนนะครับ ที่เหมือนจะมีป่าเขียวอุดมสมบูรณ์เต็มไปหมด แต่มันมีแต่ป่าครับ แต่มันไม่มี ไม่มีสัตว์ สัตว์มีน้อย มันจะอยู่นะครับ ต้นน้ำที่ห่างไกลผู้คน แล้วมันมีความ มีความสมบูรณ์ทางชีวภาพมากกว่าครับ ดีกว่าตรงหน้าเขื่อน หน้าเขื่อนนี่เขียวไปหมด แต่เสียงอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมีครับ คันเวทนี่นี่ ตกใจเลย
สู้มันสู้มัน
อืม
เมื่อกี้ตีไปแล้วอะตีแล้วเหยื่อมันพันอะแต่มันเป็นเงาขอตีซ้ำอีกทีปะโดนเลย
ไม่
โอ้ย เฮ้ย มองหาปลาไม่เจอ ปลา กระสูบงามๆที่เชี่ยวหลานครับ เนี่ยร้อนๆครับ ใต้เงาไม้ครับ งดงามครับตี เป็นหนอนนี่กุ้งนี่นี่กุ้ง กุ้งยาง
หรือแค่กุ้งพวงนะ
เวลามัน นี่นี่ดูนะดูนะดูนะ เห็นนะ เห็นนะเนี่ย มันจึ๊กจึ๊กมันพลิ้ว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  เห็นนะลองก่อนลองก่อนมันยังไม่กินเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้มีปลาเปล่าเพื่อนลองก่อนถ้านี่กินก็ใช้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กินเดี๋ยวเปลี่ยนให้กัน หลังหินหลังหิน ยืนได้ได้เห็นไหมง่ายตาย มากเกินไป โอ้กระเป๋าเก็บน้ำ กระเป๋าเก็บน้ำ อุ้ย นี่ครับคณะเราก็ขึ้นมาบนบกครับเพราะแถวเนี้ยนะมันตื้นมากและไม่มีวังปลาอยู่ข้างหน้าถ้าเราเดินในน้ำครับปลามันจะตื่นปลาพวงปลาในป่าปลาขี้ระแวงครับ ก็เลยมาเดินเลาะเลาะเลาะจนเจอวังปลาแล้วค่อยแอบตีจากบนบกครับ นี่ครับเดินมาเจอครับบนหาดทรายก็มีเกล็ดเกล็ดปลาครับกับอึของสัตว์ครับ จากที่ดูนะครับก็น่าจะเหมือนไม่ปลาตะเพียนก็เป็นปลากระสูบนะครับแล้วก็มีอึครับสันนิษฐานนะครับจากลุงคมบอกครับก็คงเป็นตัวนากนะครับตัวนากหรือ river otter นะครับตัวนากน้ำจืดครับ ผมก็ไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับเห็นแต่เนี่ยแหละครับซากของมัน ครับวันนี้ก็เดินมาไกลพอสมควรครับ อ่าไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่ครับตามวังเพราะ น้ำอาจจะเยอะเป็นพิเศษครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วตอนนี้ฝนลงนะครับกลัวน้ำป่าจะมาครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องพักครับทานข้าวแล้วเดี๋ยวลุงเขาก็ทำกาแฟครับก็ไปตัดไม้ไผ่มาเป็นแก้วครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวป่าครับสนุกดีได้ฟังเสียงสัตว์ได้อยู่ธรรมชาติเนี่ยครับ
มันขึ้นมาแล้ว
นี่นี่นี่ย่องไว้ย่องมาตรงน้ำไหลเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อใบอ๋อใบใบหน้านะที่กินแล้วตายอะนะ อ๋อ จำไม่ได้แล้ว
ถ้าไม่กินกับพลังอ่ะ
ฝรั่งไม่กินถ้า
นอน
เรากินแล้วนะ
อื้อหือ เข้มข้น
เข้มข้นดีนะ
โอ้โห
ใช้ได้อ่ะ
เข้มข้นหมดซอง
อืม
ได้กี่ตัวเนี่ย
ใส่น้ำเยอะๆอ่ะ
น้ำเนี่ยได้กี่ตัว
ไม่รู้ข้างใน
อุ้ยตั้งหลายตัว เดินนำหน้าแย่งปลาใช่ไหมแย่งปลาแย่งปลาแย่งปลาเดินนำหน้าแย่งปลาคนอื่น
เรียกมาแล้วมันมา
อ้าวเราเดินเร็วอ่ะตัวเล็กเดินเร็วอ่ะ หลังไม่ได้ปลาเลยอ่ะ
ได้มีอยู่ปลาวันนี้
อืมเนี่ยน้องยีนครับเดินนำหน้าตีตามวังได้หลายตัว
ฮะ อย่างมั่งนะ
ไม่เจ็บ
ถ้ากัด
แล้วพอมันเริ่มเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บจี๊ดๆก็จะนะครับ
เรา เรามีสเปรย์
ปีเตอร์บอกว่ามันชอบอยู่ตามขอบกางเกงในแล้วมันกำลัง
ดูดูดูใกล้ๆ อ่าหลุด หลุดเอ้ยบิดตัวเอ้ยเอ้ยโอเค
เฮ้ยกัดแต่ตัวใหญ่งั้นเลยอ่ะ
ถ้าถ้าเราดึงนะครับถ้าเราดึงเนี่ย
โคตรคันเลย
ถ้าเราดึงเนี่ยเขี้ยวเขี้ยวของเขาเนี่ยจะฝัง
เกาได้ไหมเนี่ย
ฝังแล้วเขาเป็นเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวฝังเนี้ยกาวไปสามเดือนครับ ก็ก็ก็ยังไม่หาย
เมียเมียส่ง อ่ะดูหน่อย
เอาเปิดตูดเอ้ยอย่าเปิดตูด ไม่มี
วิ่งกระจายเลยอ่ะ โอ้โห ในวังปลาครับมาเล่นเล่นแบบคัน light tackle นะครับสุดยอดเลยครับ ต้องคันเส้นดีๆนะครับเมื่อกี้ตีเหยื่อยางจิกเข้าไปในวังนั่นนะครับโดดโดดข้ามไม้ข้ามไม้ปลาปลาพวงมันอยู่ใต้ ใต้ใต้ต่อมาขึ้นมาสวนปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ
อ่ะยกมา
มาแล้วมาแล้วโอ้โหตัวนี้ไซส์สวยสำหรับปลาพวง สีงามครับ สีสวยมากตัวนี้ อืม ว้าว trophy ปลาพวงครับสำหรับ Light Tackle อ้วนตุเลย เหยื่อยางครับ กุ้งยาง ของ Geecrack พริ้วมากครับปลาพวงซัดครับเขาขึ้นมาจากตอตรงนู้น นี่ครับ ไปแล้วครับปลาพวง วัดหาย
ก่อนไปก่อน
ปลายนะครับ
อ่าไม่รู้ไม่กัด
เอาไหม
ปล่อยปล่อยไปตัวนึงนะปล่อย
ปล่อยตัวเล็ก
ปล่อยไปเถอะ ไปเดี๋ยวมันเจ็บ
นะครับถ่ายรูป
นู่น
เนี่ยนักกิ๊กถ่ายไปแล้ว
ถ่ายตอนปล่อย ปล่อย
เอามาอีกตัวนึงนักกิ๊กถ่าย
จะได้มี ปลาอีก
นี่
นี่ตกคนเดียวเลยปะเนี่ย
มาดินักกิ๊กถ่ายรูป เอาปล่อยก่อนทำท่าปล่อยปล่อย
นี่ตกคนเดียวเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ลอยลงไป
กันเบ็ด อ่า
ลอย ลอย
แล้วกระชุบ
กระตุกลอย
ปล่อยปล่อยหมด เราตกปลาต้องปล่อย
ต้องไม่นะครับมัน นะครับยังไม่ได้รูปยืนบอก
นั่นเลยโตอยู่คนเดียว
รีบลุงใหญ่แล้วเมื่อกี้
ฮะ
รีบลุงใหญ่แล้วจะมานะครับเอาปลามานะครับถ่ายรูปก่อน